รอบนี้ อา
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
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 สามสาว
สาว
ขาเม่า
มาก <chuckles>
เมา ๆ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 
ค่ะ
วันนี้น้องเลมาให้ความรู้เรื่องอะไรเอ่ย
โรคตับแข็งไม่ใช่แค่การดื่มสุราค่ะ
นั่นแปลว่าคนไม่ดื่มสุราก็เป็นตับแข็งได้ด้วย
อา ใช่ค่ะ
โอ้
อ่า มาดูเหตุ
ความรู้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ความรู้ใหม่
เอ่อ <chuckles> เหตุผลก็คือ ไปได้ข่าวคนที่ต่างจังหวัดอะค่ะ ก็คือเป็นญาติผู้ใหญ่ที่
อืม
ที่เรรู้จักนี่แหละค่ะ ปรากฏว่ารู้ข่าวว่าแกเป็นตับแข็ง แกเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีอายุแล้ว แต่ไม่ได้ดื่มสุรา
อืม
แต่เป็นตับแข็งได้
ไม่ ไม่เคยดื่มเลย
อา ใช่ค่ะ
ว้าว
ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า เลก็เลยมาหาข้อมูลนะคะ ก็มาเจอข้อมูลของ อ่า คุณหมอศักดานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากพลตำรวจโทนายแพทย์ศักดา ชาญวณิชยชัยนะคะ พอดีแกให้ความรู้เรื่องโรคตับแข็งที่ไม่ใช่แค่การดื่มสุราไว้นะคะ เลก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดู อ่า ตับนะคะ ตับเขาบอกว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะ มีด้วยกันสองส่วน ก็คือด้านขวากับด้านซ้าย และสามารถงอก เอ่อ เพิ่มขึ้นใหม่ได้นะคะ เออ อันนี้ก็คือลักษณะของตับนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูอาการแสดงของโรคตับนะคะ ข้อหนึ่งก็คือตาเหลือง ข้อสองตัวเหลือง ข้อสามมีอาการคันตามตัวนะคะ อาจจะคันยุบยุบยิบยิบนะคะ ข้อสี่อาการอื่นๆตามแพทย์แผนจีน เช่น มีอาการตามัว อ่อนเพลีย ทานอาหารแล้วง่วงนอน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เล็บเปราะ เออ แต่ว่าเลยคิดว่าไอ้ทานอาหารแล้วง่วงนอนเนี่ย เลนี่เป็นบ่อยมาก ไม่รู้ ไม่รู้จะเข้าลักษณะอาการโรคตับหรือเปล่า
<laughs> เหมือนกัน ยิ่งตอนบ่าย ๆ นะ <chuckles>
อืม หรือว่าทานเยอะไปก็ไม่ทราบ <chuckles> เออ แต่นี้เราต้องดูอาการอย่างอื่นร่วมด้วยก็คือตาเหลืองหรือเปล่า ตัวเหลืองหรือเปล่าด้วยนะคะ ถ้าทานแล้วง่วงนอนก็คือทานเยอะไปค่ะ เออ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของตับนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าตับเป็นผู้สร้างอาหารทุกชนิดที่เรากินเข้าไปจะถูกย่อยและถูกดูดซึมมาเก็บไว้ในตับ เสร็จแล้วข้อสอง ตับจะทำหน้าที่นำมาสร้างสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย เช่นสร้างโปรตีนอัลบูมินนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยอุ้มน้ำและเกลือแร่เอาไว้ในหลอดเลือดนี่นะคะ นี่คือหน้าที่ของตับข้อที่หนึ่ง เสร็จแล้วข้อที่สอง ตับยังเป็นคลังสารอาหารด้วยนะคะ ก็คือตับก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสเป็นไกลโคเจนเก็บไว้ในตับ เสร็จแล้วเมื่อร่างกายต้องการพลังงาน ตับก็จะดึงเอาไกลโคเจนกลับมาเป็นกลูโคสนะคะ นอกจากนี้เขาบอกว่าตับยังเก็บสารอาหารอย่างวิตามินและสารอาหารจำเป็นต่อร่างกายชนิดอื่นๆ ไว้ให้ร่างกายดึงไปใช้ยามที่ขาดแคลนหรือใช้ในการเผาผลาญไขมันนะคะ ช่วยให้ย่อยอาหารง่ายขึ้น นี่คือหน้าที่ของตับข้อที่สอง
อืม
แล้วข้อสาม ตับนะคะ ยังมีหน้าที่สร้างเกลือน้ำดีและน้ำดี เออ เขาบอกว่าทำหน้าที่ละลายไขมันด้วยนะคะ จึงช่วยให้การย่อยอาหารสะดวกยิ่งขึ้น เสร็จแล้วจากนั้นน้ำดีที่ถูกใช้ย่อยอาหารไปแล้วบางส่วนนะคะ จะโดนขับถ่ายออกมาพร้อมกับอุจจาระ ซึ่งหากมีการอุดอุดอุดกั้นทางท่อน้ำดีเกิดขึ้นในร่างกายแล้วนะคะ ตัวน้ำดีก็จะย้อนกลับเข้าเส้นเลือด ก่อให้เกิดภาวะดีซ่านได้นี่นะคะ ก่อให้เกิดโรคดีซ่านได้อีกอ่าต่อไปหน้าที่ของตับข้อที่สี่นะคะ ตับหน้าทำหน้าที่เป็นศูนย์รีไซเคิลอาหารทุกชนิดที่เราทานเข้าไปนะคะ จะถูกย่อยเสร็จแล้วเนี่ย ถูกดูดซึมมาเก็บไว้ในตับ และตับจะทำหน้าที่นำมาสร้างสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย อันนี้น่าจะซ้ำหรือเปล่าคะ <laughs> น่าจะซ้ำไม่เป็นไรค่ะเช่นสร้างโปรตีนอันอัลบูมินนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยอุ้มน้ำและเกลือแร่เอาไว้ในหลอดเลือด อ่ะ
อืม
สี่หน้าที่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เขาบอกว่าตับเป็นเกราะกำบังชั้นดีของร่างกาย เขาบอกว่าตับไม่เพียงแต่ช่วยขับสารพิษจากอาหารนะคะ ที่เรากินเข้าไปเท่านั้น แต่ตับยังคอยทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันและทำลายเชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในร่างกาย เป็นเกราะกำบังของร่างกายเลยทีเดียวนะคะ ตับนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่ามีการช่วยสร้างโปรตีน วิตามิน เอ และคอยเก็บธาตุเหล็กที่เกิดจากการเก็บเม็ดเลือดถูกทำลายอีกด้วย นี่นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายหน้าที่ของตับข้อที่หก เขาบอกว่าตับมีหน้าที่ขับถ่ายของเสียและสารพิษต่างๆ อ่า อันนี้นะคะ เวลาที่เราทานยาเข้าไป เขาบอกว่าตับจะคอยกรองสารอาหารทั้งยาและสมุนไพรทุกชนิดที่เรารับประทานเข้าไป เก็บไว้ในร่างกาย ถ้านะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ตับทำงานหนัก เราก็เขาเรียกว่าอย่าทานยานะคะ การไม่ทานยาก็คือการไม่เป็นโรค อ่า แล้วจะทำยังไงที่จะทำให้เราไม่เป็นโรคนะคะ เพื่อช่วยเขาเรียกว่าลดไม่ให้ตับของเราเนี่ยต้องทำงานเยอะนะคะ เขาบอกว่าตับเนี่ยเขาจะพยายามขับสารพิษให้ออกจากร่างกายไปทางปัสสาวะนะคะ หรือไม่ก็ขับถ่ายมากับน้ำดีหรือทางอุจจาระ ซึ่งถ้าเรารับประทานยาหรือสมุนไพรเนี่ย บางทีเราเอ่อปัสสาวะออกมามันจะมีกลิ่น กลิ่นของยานะคะ หรือสมุนไพรตัวนั้น เขาบอกว่าตับจึงมีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนสารจากยาและสมุนไพรเป็นสารพิษที่อันตรายต่อร่างกาย ก่อให้เกิดโรคตับอักเสบในภายหลัง เพราะว่าเราทานยาหรือสมุนไพรเยอะเกินไปนะคะ ทำให้ตับเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อ ทำให้ยาและสมุนไพรเนี่ยกลายเป็นสารพิษ ทำลายร่างกายไปเลย ทำลายตับของเราไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ทานยาจะดีที่สุดนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเจ็บป่วยจะได้ไม่ต้องทานยา เพราะว่ายาไม่อร่อยนะคะ <laughs> ยามันจะขมแล้วก็ทานยาก เลนี่เป็นคนที่ทานยายากมากๆเลย กลืนก็ยากยากค่ะ <laughs> ก็มีหกหน้าที่ของตับนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูค่าของตับกันนะคะ ว่าดูยังไงนะคะ เราจะดูค่าของตับยังไง แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เป็นโรคตับ อ่า โรคตับแข็งที่ไม่ได้เกิดจากสุราอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูสาเหตุกันค่ะ ว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ใครมีอะไรแชร์ได้เลยค่ะ
<chuckles> ใครมีอะไรแชร์ได้เลยค่ะ
<chuckles>
พี่ พี่ส้มมีไหมคะ? เรื่องตับเหรอ? อืม คิดถึงอะไรรู้ไหม คิดถึงตับไก่ <chuckles>
<chuckles> อร่อย
คิดถึงตับ
เนาะ เมื่อก่อน
ตับของพวก พวกสัตว์ว่าเขาทำงานเหมือน
แบบ <chuckles>
เหมือน เหมือนที่เรา ที่เรา ตับเราไหมเนาะ
เออ
ค่ะ
พี่ส้มว่าอะไรคะเมื่อกี้?
คือว่าเมื่อก่อนนี้คน คนเฒ่า คนโบราณน่ะ เขาจะไม่ค่อยให้เด็ก ๆ กินตับ ไก่ <chuckles> มานึกถึง
เออใช่
มานึกถึงว่า อ๋อ เป็นเพราะว่าตับนี่มัน มันสะสมสารพิษเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้อดี ถ้า ถ้ามองในแง่ดี ก็คือเขากลัวเราจะได้รับอันตรายตอนเป็นเด็ก ๆ อะ ถ้ามองในแง่ร้ายคือมัน
อืม
อร่อย <laughs>
<laughs>
มันอร่อย เขาถึงไม่ให้เรากิน
<laughs>
<chuckles>
<laughs> เลือกเอาค่ะว่าจะเชื่อความเชื่อทางด้านไหน
เออใช่
เชื่อแล้วสบายใจ เอาอันนั้นเลย ค่ะ
<chuckles>
ก็ เออ เป็น เป็น เป็นความรู้ที่ ที่เพิ่งทราบหลาย ๆ เรื่องเนาะ เช่น ผู้หญิงก็เป็นโรคตับแข็งได้ เป็นอะไรที่ประหลาด แล้วก็เพิ่งรู้
อืม
ค่ะ
ว่า ตับงอกได้
อืม
อืมเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกัน
เอออวัยวะภายในเนี่ยน่าจะมีตับอยู่อย่างเดียวหรือเปล่าที่สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้
ใช่
แล้ว แล้วมีซ้ายขวาด้วย
ค่ะ
เออ แล้วก็เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายด้วย
อืม
ก็อืม
อืม
แสดงว่าเธอสำคัญจริง
เขา
ๆอืม
เขาเขาน่าจะสำคัญรองมาจากหัวใจเนาะ ในร่างกายของเราอะ
เออถ้าฟังเนาะ
อืม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ อย่างงั้นต้องดูแลตับด้วย พรุ่งนี้จองแถวหน้ามาฟังข้อมูลจากน้องเรนะคะว่า ว่าเราจะดูแลตับของเราอย่างไร อย่าวางใจนะคะ คิดว่างอกใหม่ได้ ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเธองอกขึ้นมาใหม่ ไม่ไหวมั้ง <chuckles>
<chuckles>
แล้วปัจจุบันนี้เราทานอาหารที่มีสารพิษเยอะเนาะ
โอ้ตกตรง
ทั้ง
ใช่
นั้น
เอ่อ อาหาร เชื่อไหม แม้กระทั่งข้าวน่ะค่ะ ข้าวที่เราทานอยู่อะ ข้าวที่เราทานอยู่ทุกวัน
อืม
ๆ ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดอะ เขาคลุกยาฆ่าแมลงไว้นะคะ
โอ
เราไม่รู้เขาคลุกอัตราส่วนเท่าไร
้
คนในปัจจุบันนี้ถึงต้องเป็นโรคนั้นโรคนี้กันเยอะมากมายน่ะค่ะ เพราะว่าเราซื้อข้าวตามท้องตลาดเนาะ มาหุงกินน่ะ
อืม
แล้วมันก็เป็นอันตราย ถ้าไม่งั้นมอดมันก็ขึ้น เขาก็ขายไม่ได้อะ ใช่ไหม เขาก็ต้อง
ขายไม่ทันกัน
อืม
เออ เขาก็ต้องคุ
อ๋อไม่น่าล่ะส้ม พี่ตุ๋ยเป็น เป็นบ้านที่ เขาเรียกว่าทำงานนอกบ้าน แล้วเราจะทำอาหารกินก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่
อืม
แล้วประจำเลยค่ะที่ ที่ส้มพูด ข้าวพี่ตุ๋ยจะมีเพื่อนมาอยู่สม่ำเสมอ
ค่ะ
คือพี่มอดนี่เอง แล้วเราก็สงสัย
อืม
เอ๊ะ ตอนซื้อมาก็ไม่มีนะส้ม แบบ
อืม
มันก็ดูขาว ๆ อะเนาะ แต่แบบ เออเราก็ไม่เห็นข้างในอะ
ใช่
เป็นประจำทุก ๆ ประมาณ สาม เดือน เราก็ได้มีการเทข้าวทิ้งไป
อืม
ทั้ง ๆ ที่ยังไม่ได้กิน เพราะมีพี่มอดอยู่
เออ
อะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ ถ้าอย่างงั้นมันก็ยังดีกว่านะน้องเลว่าเปล่า ว่าข้าวกองนั้นน่ะยังไม่มียาฆ่าแมลง
ยังป
เออ ใช่
อา มันมีข้อดีข้อเสียนะ
ใช่
จริงเปล่า จริงเปล่าเออ
ค่ะ
หรือเหมือนอย่างบางคนที่แบบเวลาเลือกผักอะ
ใช่
ไอ้เราก็จะแบบครั้งแรกเราก็ไม่รู้ โอ้โฮ ต้องเขียว สวย พลิกซ้ายพลิกขวา ตะแคงหน้าตะแคงหลัง แหวก อุ๊ย ต้องไม่มีหนอน ไม่มีแมลง เปล่า เดี๋ยวนี้มีแมลงบ้างฉันก็โอเค
อืม
มีหนอนอยู่ฉันก็ยังโอเค เพราะเธออยู่ได้
อืม
ฉันก็น่าจะอยู่ต่อได้เหมือนกัน ใช่ไหมอืม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
เนี่ยทั้งข้าวทั้งผัก
นั่นนั่นเป็นสาเหตุ
แม้กระทั่งเนื้อหมู
โอ้หมด
เนื้อไก่ เดี๋ยวเนี้ยเนื้อหมู เนื้อไก่ ถ้าไปซื้อ ตามท้องตลาดเขาก็ ส ฉีดสารสารพัด เร่งโตมั่ง เนื้อแดงมั่ง สารพัดเลยเนาะ เออ เราเสี่ยงอะ
ใช่ๆใช่
อยู่ อยู่แบบเสี่ยง
เพราะว่า
อืม
พอ พอเป็นแบบเนี้ย มันเป็น หนึ่ง ในหัวข้อที่ ที่พี่ตุ๋ยเคย เคยทำตัวคลิปว่า ทำไมเราต้องกินอาหารเสริม บางครั้งเนี่ย บาง บาง บางคนน่ะ ผู้ใหญ่บางท่านอาจจะ อาจจะเถียง ตอนฉันอยู่มาฉันยังไม่เคย ฉันยังไม่เห็น ฉันยังแข็งแรง ทำไมฉันต้องกิน ทำไมฉันต้องเปลืองเงิน ใช่ไหม ฉันได้กินอาหารครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกาย แต่ไม่ใช่ บางอย่างมันแฝงมา ไม่ต้องอะไรมาก อากาศก็ไม่เหมือนแล้ว อากาศปัจจุบันกับ่อากาศเมื่อก่อน
ใช อือ
ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันก็เลย คิดว่ามีตัวช่วยขึ้นมาจะดีกว่า นะคะเนาะ แล้วอย่างที่น้องเลพูดถูกสุด ยาไม่อร่อย
<chuckles>
อาหารเสริมอร่อยกว่าเยอะ <chuckles> กินก็ง่าย อร้อยอร่อยเนาะ กลิ่นก็หอม
ค่ะ
กินแล้วสบายใจ สดชื่น
<chuckles>
ได้เลย ๆ ขอบคุณข้อมูลดี ๆ ค่ะ จากน้องเลเนาะ พรุ่งนี้เรามาฟังข้อมูลกันใหม่ นะคะเนาะ อย่างงั้นวันนี้เราลาเลย นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อน
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สามสาว
สามสาว
ขาเมา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ